วันนี้ทำอะไร ep สามสิบสอง เย้ วันนี้เราก็จับฉลากใช่ป่ะทุกคนว่าเราได้อะไรบ้าง เราได้อันนี้ scallop scallop อันแรกก็คือ scallop อันที่สองคือ dash dash แบบนี้ dash อันที่สามคือ คือ wavy เห็นปะเออเราจะเอาพวกนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องหา object มาใช่ปะ object จะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะทุกคน นี่คือเสื้อจากร้านเฮบอนดี้นะทุกคนข้างขวา ส่วนข้างซ้ายก็คือจะเป็นพวงพวงกุญแจหรือว่าเรียกว่า luggage bag สำหรับที่แขวน luggage อะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งภายในหรือว่าเพิ่ม detail นะทุกคน นี่นะทุกคนก็คือจะเป็นเป็นสิ่งที่เราเพิ่มรายละเอียดไปแล้ว ต่อไปเราก็จะใช้สีเทียนกัน เสร็จแล้วทุกคนนี่ก็คือเสื้อผ้าของเฮบอนดี้ของเรา อันนี้ก็คือมาจากการ์ตูนมาจากเฮบอนดี้สวยมากเลยน่ารักมากเลย เราชอบมากเลยงานนี้ชิ้นนี้นะทุกคน The more you do activity, you will have more experience. การที่เราทำกิจกรรมคุณจะได้ประสบการณ์มากยิ่งขึ้น เช่นฉันวันนี้ที่ใช้สีชอล์ก ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย